กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ กับช่อง สล็อต pg แตกแน่ๆนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการมาแนะนำเกมอีกเหมือนเดิมเลยนะ วันนี้จะเริ่มต้นที่เบ็ด ยี่สิบ นะทุกคน มา มาดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ อืม ทุกคน เริ่มต้นเกมมาก็ปังแล้วนะ อืม คูณสิบ ทุกคน คือมันดีมากเลย เริ่มต้นเกมมาก็แบบ อือหือ ทุกคนเอ้ย ปังไม่ไหวนะ ก็คือถือว่าเขาแตกให้เราแล้วนะทุกคน เริ่มต้นที่เบ็ดยี่สิบใช่ไหม ตอนนี้ก็คือ เกินหนึ่งพันละทุกคน คือไปต่อเรื่อยๆอ่ะ คูณยี่สิบแล้วนะ อืม ถือว่าเขาคูณให้เราโหดอยู่นะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นการแตกต่อเนื่องนะทุกคน อือหือ มันจะจบที่คูณที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อือหือ ทุกคนเอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้น ก็คือเขาแตกให้เราแล้วนะ เริ่มต้นเกมมาก็แตกเลยนะจ๊ะ ปังไม่ไหวจริงๆ แต่ก็ต้องดูต่อไปเรื่อยๆนะ ว่ามันจะมีปังกว่านี้ไหม แต่อันนี้ก็คือแตกต่อเนื่องนะทุกคน แล้วก็คูณโหดมาก เกือบจะสามสิบแล้วอะ คูณยี่สิบห้าทุกคน อื้อหือ สุดจริงอะไรจริง เบ็ดยี่สิบ ได้มาสองพันกว่า ก็คือปัง อ่ะ เราจะมาเพิ่มเบ็ดฐานเป็นหกสิบนะทุกคน มาดูสิ มันจะต่างกันมากแค่ไหน แต่ว่าถ้าเราลงเบ็ดเยอะ ลงเบ็ดสูง เวลาเขาแตกหรือว่าคูณหรืออะไรเงี้ย ยังไงก็ได้เยอะอยู่นะทุกคน แต่ระดับ หกสิบห้าสิบ ก็คือปานกลางนะทุกคน ไปต่อนะ เรื่อยๆเลยจ้า เออ เริ่มละ เริ่มละ เริ่มมาแล้วทุกคน อือหือ มาแล้วทุกคน มาอีกแล้ว แบบ ก็คือแตกต่อเนื่องอีกแล้วทุกคน เฮ้ย ทุกคน อะไรมันจะขนาดนั้น ดูเอาเถอะ ก็คือเราเริ่มต้นที่ ก็คือเราเพิ่มเบสฐานขึ้นอะยังไงมันก็เยอะกว่านะทุกคน แต่ก็คือ สองพัน จ้า อ่ะ ไปต่อ จะมาไหม มา เฮ้ย ทุกคน มานะ free spin ไปเลยสิจ๊ะ แต่เราก็ต้องมาลุ้นอีกนะ ว่าจะปังหรือเปล่า เฮ้ย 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 อืม ทุกคน คือถือว่าเขาก็แตกให้เราเยอะมากนะวันนี้นะ ก็ถือว่าวันนี้แตกจริงอะไรจริงนะ แต่ตอนคูณต่อเนื่องแบบแตกต่อเนื่องอ่ะ จะได้เยอะกว่า free spin นะทุกคน เพราะว่ายอดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเชียว อ่ะ สุดท้ายท้ายสุด ปิดจบที่ เจ็ดร้อย กว่านะทุกคน ก็ถือว่าสุดยอดนะ วันนี้เขาแตกให้เราไปแบบสองก้อนโตๆ อ่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อันนี้จะหลักพันหรือเปล่าทุกคน ลุ้นอ่ะ อือหือ เอาสิ เฮ้ย หลักพันเหมือนกัน เห็นไหม ก็คือ อื้อหือ ทุกคนรอบนี้จัดหนักจัดเต็มอีกแล้ว อื้อหือ ยี่สิบ สามสิบ คูณสามสิบ อื้อหือ ยอดทะลุทะลวงไปแล้วทุกคน คือฉุดไม่อยู่นะจ้า ทุกคนตบมือรัวๆ ก็คือมันคูณสามสิบอะทุกคน จากยี่สิบก็คือไปสามสิบเลย เขาคูณโหดจริงนะ ก็คือ อื้อหือ เจ็ดพันอะทุกคน มันสุดอะนะ ก็คือวันนี้ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ เขาก็แตกให้เราจริงอะไรจริงนะ ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย ก็คือเป็นเกมของเว็บ วัน ยูฟ่าเบ็ด นะจ๊ะ ย้ำเว็บ วัน ยูฟ่าเบ็ด จ้ะ และเกมที่เล่นก็คือเป็นเกมสล็อต pg นะทุกคน อยู่ในค่ายของเว็บ วัน ufabet จ้ะ ส่วนลิงก์ก็คืออยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ฝากชื่อช่องกันอีกสักรอบนะ ชื่อช่องก็คือสล็อต pg แตกแน่ๆ ทุกคนดูสิ เขาแตกให้เราหนักมากนะ แล้วก็แตกจริงๆนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็คือฝากไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็เราก็มาลุ้นกันรอบหน้านะ ว่าจะเจอเกมอะไรใหม่ๆ แล้วเราก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันอีกสักรอบหน้านะทุกคน เออ รอบนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย